เมื่อวานนี้ไปเดี๋ยวเมื่อวานกลางคืนไปดูไอ้ตัวรถดูดเลน ซึ่งก็เราก็สงสัยเฮ้ยตกลงทำงานได้เปล่าเพราะว่ามันมีเราเห็นเมืองนอกใช้รถดูดเลนพวกนี้เยอะที่ใช้แทนการลอกท่อ แต่เมื่อวานที่ไปดูเนี่ยมันเป็นรถดูดเลนที่เก่านะ20 ปีแล้ว ผมดูแล้วก็ประสิทธิภาพดูแล้วก็ ต้องคิดให้ดีเหมือนกันนะว่าดูแล้วก็ไปดูดได้ไม่เยอะแล้วก็พอยิ่งกรณีที่มีน้ำเยอะเนี่ยมันก็ทำให้การดูดไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะแล้วมันใช้คนเยอะหมายว่าต้องมีคนโอ้ 7-8 คนนะ นั่นก็ทำให้นึกถึงคำหนึ่งอ่ะ คำว่า sunk cost หรือว่า ค่าใช้จ่ายที่จมไปแล้วอ่ะ คือบางทีหลายครั้งเนี่ยเราไปเสียดายกับ sunk cost คือสิ่งที่เราเสียไปแล้วอ่ะ ทำให้เราต้องมาใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นกับไอ้สิ่งที่เสียไปแล้ว ใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติเราไปดูหนังเนี่ยใช่ไหมดูหนังสักเรื่องนึงเนี่ย เราจ่ายค่าตั๋วไปแล้วใช่ไหมสมมติเรา100 บาทผมว่าหนังไม่หนุกเลย
ครับ
ถามว่าหลายคนว่าก็ทนดูไปให้จบเถอะเพราะไหนๆก็เสียค่าตั๋วไปแล้ว จ่ายตังค์ไปแล้วถูกป่ะแต่อย่างนั้นตามหลักเศรษฐศาสตร์นะ ถ้าหนังไม่หนุกเนี่ยก็ควรจะออกไปเลยแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเพราะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าไงส่วนในค่าตั๋วเนี่ยถึงแม้จะดูจนจบก็ไม่สามารถเอาค่าตั๋วกลับคืนมาได้ถูกไหมแต่เราไปกังวลกับ sunk cost อาจจะคล้ายๆกับที่เรากังวลกับไอ้รถดูดเลน20 ปีของเราเนี่ย
ครับ
ว่าคือเรามีอยู่แล้วเราก็ต้องเอามาใช้เพราะว่าเราต้องเสียทรัพยากรคน ไปห้อมล้อมรถคันนี้ 7-8 คนอะไรเงี้ยเสียเวลา แล้วผมว่าระวังหลายครั้งเนี่ยที่เราตัดสินใจผิดเพราะเราไปกังวลกับสิ่งที่เสียไปแล้ว คือวันนี้ที่ตัดสินใจผิดมี sunk cost เกิดขึ้นก็ต้องปล่อยมันไปอ่ะ ว่าอย่าเอาหลายๆครั้งที่เราไปถมเงินเพิ่มเพราะเรา ไปกังวลกับสิ่งที่เสียไปแล้วแต่อย่าลืมว่า sunk cost เนี่ยยังไงมันก็เอากลับคืนไม่ได้ หรือว่ายิ่งเอาของทุ่มเทไปอาจจะยิ่งเป็นปัญหาเยอะขึ้น ผมเคยเจอไหม sunk cost
ก็เยอะเหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่ไหมเสียดายของที่ซื้อไปแล้ว กลับกลายเป็นว่ายิ่งทำให้ต้องเสียมากขึ้นก็ระวังฮะบางทีมันก็ มันเสียเงินไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะเพราะหลายๆในเรื่องในชีวิต บางทีเราไปกังวลกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วแล้วก็บางทีกลัวเสียชื่อกลัวเสีย ไอ้ความมั่นใจก็ไปติดอยู่กับสิ่งที่ ลงทุนไปก่อนนะ
เราก็เลยเสียโอกาสใหม่ๆของเราด้วย
ใช่ใช่เพราะเราไปกังวลกับ sunk cost อันนี้ก็เป็น
อันนี้อาจารย์สอนว่าถ้าหนังไม่สนุกก็ให้ออกจากโรงเลยนะครับ
ใช่เพราะเวลาอย่างอื่นมีเยอะแยะ
ผมบุฟเฟ่ไม่อร่อยก็หยุด
จริงเหรอ
<laughs> เล็กนี่สายบุฟเฟ่
ได้หรืออาหารเนี่ยไม่อร่อยซื้อมาไอ้กินมาก็ยังทนกินจนหมดอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเราเสียดายแต่ว่าเงินมันก็ไม่ได้คืนมาแล้วก็แถมมันได้ น้ำหนักเพิ่มอีกอะไรเงี้ย ประมาณนั้น
ไม่คุ้มอ้วน
ไม่รู้เกี่ยวป่ะ แล้ววันนี้เขาบอกเป็นความลำเอียงในการตัดสินใจงั้นเรื่อง sunk cost เป็นตัวหนึ่ง ที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเพราะเราไปกังวลกับต้นทุนที่เสียไปแล้ว
แล้วอย่างรถดูดเลนอาจารย์คิดยังไงวะ
แต่ก็ให้ไปประเมินไงว่าสุดท้ายแล้วคุ้มหรือเปล่า คุ้มอ่ะถ้าเกิดมันไม่คุ้มรถ20 ปีก็อาจจะต้องแพงไปแล้วก็ หาวิธีอื่นแต่อันนี้ไม่คือเมื่อวานเมื่อคืนไปดูรู้สึกว่ามัน ที่เราไปดูกลางคืนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานยังไง แต่ดูแล้วก็ใช้คนเยอะไงปิดถนนเลนนึง
ถ้าใช้ถึง7 คนก็ผมว่า
ไม่คือแล้วก็หัวจ่ายก็อาจมีปัญหาอะไรไง แต่ราชการก็เป็นอย่างนี้
ประสิทธิภา พก็ไม่ได้ดี
ไม่ดีเท่าไหร่เพราะรถเก่าด้วยรถ20 ปีอ่ะ
เก่ามาก
ใช่นี่มันก็เลยเราเสียคนไปโดยที่เราไปทำอย่างอื่นที่หรืออย่างน้อยให้คนไปพักอ่ะ
ได้
ถูกป่ะให้แค่คนไปพักนี่ก็คือได้กลับคืนมาแล้วแล้วก็เขาไปลุยงานอื่นต่ออะไรเงี้ย
ใช่ ได้งานเพิ่มขึ้น
งั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ต้องลองพิจารณาเหมือนกันครับ แล้วผมว่าหลายธุรกิจน่ะ กลัวกับ sunk cost ไม่ปล่อยไปสุดท้ายกลายเป็นต้องเอาเงินไปถม สุดท้ายก็มีปัญหาขึ้น ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเช้านี้เรามาเรียนกับคำว่า
โอ้ดีเรียกวิ่ง เลย
sunk cost นะครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
โอ้โห ดีถามไม่วิ่งเหรอ โอ้ดีที่ก้าวหน้า นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะ6:30เอ๊ะ
เฮ้ย
ยังไม่ถึงครับ6 โมงครับ
โอเค
6 โมงพอดีเป๊ะเลยครับแสนดี
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานั้นเดี๋ยวลาผู้ชมก่อนแค่นี้แล้วกันนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับ